คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหม ต้องร้อยสายไฟให้เสร็จ มีท่อเป็นสิบ โค้งเป็นร้อย
วันนี้ deadline จัดการให้เรียบร้อยด้วย
แล้วเจ๊ยังจากไปอีก ทิ้งพวกเราให้เศร้า ทีมงานก็น้อย แถมยังเป็นมือใหม่อีก
เอ็งคงท้อมากสินะ เพิ่งมาใหม่ก็เจองานยาก งานหนัก
เพราะมีรุ่นพี่แกล้ง และไม่เคยรู้เลยว่า
ไปไปทำงาน
จริงๆแล้ว มันง่ายมาก
ใครอะ
เครื่องร้อยสายไฟไร้สาย 18 โวลต์ รุ่น M18 FTFT ใช้งานร่วมกับตลับลวดร้อยสายไฟ ขนาด 30 เมตร แบบไม่นำไฟฟ้า ด้วยพลังในการดึงผ่านท่อโค้ง 360 องศา ทำงานได้ แม้ในสภาพที่ยากลำบากที่สุด ระบบ auto run ดึงและจ่ายลวดด้วยมอเตอร์ trigger ที่สามารถปรับความเร็วได้ตามแรงกด ใช้แรงน้อย ลดความเมื่อยล้าของผู้ใช้ ตัวเครื่องและตลับทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน
นี่แหละครับ แค่นิ้วชี้ ง่ายมาก ว้าว หาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมิลวอกี้ทั่วประเทศ
ผู้ช่วยสำคัญของช่างมืออาชีพ
มีอีกไหมอ่ะ มี แต่ติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ